เจ๊ เฮ้ยนี่เป็น donkey ไอ้เหี้ยทำไมเป็นอย่างงี้ไม่ได้ทำไมเป็นอย่างงี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย Shrek ทำอะไรกับ donkey ของกูโอ้กลายเป็นเครื่องประดับแล้วกูชิบหายแล้วกู โดนไหมเนี่ยไม่โดนจิ้มนะอี โอ้มันเหลือเกินแม่งแค่กูโอ้ยสวัสดีครับนี่รูปใครเนี่ยแม่งหน้าโคตรเหงียงเลยเวน เอ๊ะ อะไรอ่ะไม่ต้องกลัวอย่ากลัวไปอย่ากลัวไป ชอบไอ้เหี้ยที่ กูนั่งเคแล้วกู โอ้ยเหี้ย โอ้ย ถ่ายหนัก เฮ้ยขี้ไม่เปื้อนด้วยห้องน้ำเหี้ยวะเนี่ย อ๋อดูเช็คแม่งอุ้ยเหี้ยอ้วกเลยโอ้ชิตชิบหายแล้ว เฮ้ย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 อีอีอี อีเอาเฮ้ยเช็คเจอกันนะพี่กูไม่ได้ทำตัวทีไอ้เฮ้ย อ้าวไอ้ปากโป้งอ้าวขอยืนไปชัดชิดหน่อย ไม่มีอะไร นี่มันขี้โม้ไอ้มันจะขี้โม้ไงมึงเชื่อเหรอเพื่อนหิวโอ้นี่ไงเฮ้ย นั่น Puss in Boots นึกถูกเปล่าทำไมอ้วนขึ้นหรือเปล่าลงพุงเหรอลูก พวกกูโดนแน่อุ้ยเชี่ยตกใจ ชอบท่าที่วิ่งแม่งว่ะ โอ้เวนแล้ว โอ้ไม่ได้คาน ไม่ เป็นอย่างงี้วะเนี่ยโอ้โดนจิ้มจ้วง โอ้ยเหี้ย โอ้ขี้แตกโอ้ย ใหญ่เกิน <laughs> โอ้เขียกในเลยโอ้ อะไรเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยกูแดกเหี้ยอะไร โอ้ โอ้ชิตโอ้วู้ อะไร
Ah, I feel strong.
โอ้ฉันรู้สึกแข็งแกร่ง โอ้ โอ้ยันแค่ไอ้เหี้ยกินแล้วแข็งแกร่ง โอ้ไม่เออ อุ้ยวู้ไอ้เหี้ย คานด้านในเหรอ ทำเป็นอย่างงี้วะเนี่ยพี่เค โอ้การต่อสู้สุดมัน อะไรวะเนี่ย ยัดเค โคตรเท่ แต่ตาก็เหมือนเดิมอะ โอ้ชิต วู้ รับได้ผมไม่ค่อยอินว่ะไอ้เหี้ย โอ้
Baba Booey.
โอ้ ฮะ เอาเหี้ยอะไรวะ